ในส่วนนี้ก็ ก่อนหน้านั้นนะ ก็ไปตลาดอำเภอขุขันธ์ เพื่อไปซื้อซอง แล้วก็กระดาษ A4 เนาะ กระดาษ A4 และเพื่อมาเตรียมทำซองผ้าป่าบอกบุญ ให้ญาติโยมได้ร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทรายเนื่องในวันวิสาขบูชาวันที่ 22 พฤษภาคมนี้นะ ทุกท่านก็ไปดูเนาะ บรรยากาศเนาะ ร้านค้าร้านขายในช่วงที่เศรษฐกิจนะ ข้าวของแพงเนาะ ก็บรรยากาศร้านที่เคยคึกคักต้องเงียบสงบลงไป โดยเฉพาะช่วงนี้ใกล้เปิดเทอมนะ ปกติใกล้เปิดเทอม ยุคสมัยแต่ก่อน ในยุคสมัยที่ไม่มีมือถือ ไม่มีเฟซบุ๊ก ไม่มีไลน์ ไม่มีอินเทอร์เน็ตเนาะ สมัยแต่ก่อนเมื่อถึงวันใกล้จะเปิดเทอม นักเรียน ผู้ปกครองก็จะไปซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียน ไม่ว่าสมุดดินสอ ปากกา แต่ว่าสมัยยุคปัจจุบันนะ ก็ดูตรงวัสดุอุปกรณ์เครื่องเขียน อุปกรณ์การเรียนต่างๆ รู้สึกว่าจะเงียบเหงา และก็ไม่อีกกี่วันก็จะถึงวันเปิดเทอมปีการศึกษา 2567 นะ ก็ดูแล้วก็ในยุคสมัยปัจจุบันเนาะ อุปกรณ์การเรียนสมุดปากกาดินสอก็ไม่ค่อยจะใช้กัน ถึงใช้ก็ได้มาจากการสนับสนุนของโรงเรียน ได้มาจากการบริจาค และก็ได้มาจาก แล้วก็อุปกรณ์ต่างๆ เนาะ ก็หลักสูตรต่างๆ ก็จะอยู่ในหนังสือแบบฝึกหัด ก็เลยทำให้การจัดซื้อวัสดุอุปกรณ์การเรียนนะ ที่ห้างที่เคยคึกคัก ร้านค้าที่เคยคึกคัก บริเวณที่เคยซื้อขายปากกาดินสอสมุด อุปกรณ์การเรียนการศึกษาต่างๆ ก็เงียบสงัดไปนะ อันนี้ก็ถึงยุคเปลี่ยนแปลง ยุคสมัยหนึ่ง สมัยหนึ่งที่มีความเปลี่ยนแปลงจากที่เคยใช้ปากกา เคยใช้สมุดนะ เตรียมกับอุปกรณ์การเรียนการศึกษา แต่ว่าไปดูแล้วก็รู้สึกว่าเงียบเหงานิดนึงนะ หรือว่ายังไม่ถึงวันเวลา อันนี้ก็ยังไม่รู้นะ ก็ค่อยดูอีกทีหนึ่ง ก็อันนี้ก็ให้ดูบรรยากาศบางส่วนที่เก็บมาได้ที่ร้านค้าร้านขายสมุดปากกาเนาะ อุปกรณ์การเรียนการศึกษานะ ก็บรรยากาศก็จากแต่ก่อนผู้คนคึกคัก เดี๋ยวนี้ก็นานๆ ทีจะมีมาสักหนึ่งคนสองคนนะ ทุกท่านก็เป็นกำลังใจให้ทุกท่านมีพลังกำลังใจในการต่อสู้กับชีวิต มีสติมีปัญญา มีความเข้มแข็งต่อสู้ภัยผ่านอุปสรรคปัญหาที่เกิดขึ้นให้ลุล่วงไปด้วยดีเนาะ ลำบากและก็สู้ไปด้วยกัน ขอความสุขความเจริญจงมีกับเราท่านทั้งหลายโดย ก็นะ ใกล้เปิดเทอมแล้วก็มาดู วัสดุอุปกรณ์การศึกษา การเล่าเรียนนะ การศึกษาการเล่าเรียนนะ ของนักเรียนนะ ซึ่งถ้าสมัยแต่ก่อนนะ ก็ช่วงใกล้เปิดเทอมก็จะมีนักเรียนผู้ปกครองมาซื้ออุปกรณ์สมุดปากกาดินสอนักเรียนกันอย่างเยอะแยะนะ กันอย่างเยอะแยะ แต่ว่าในยุคสมัยใหม่นะ ก็บริเวณที่ขายอุปกรณ์การศึกษา ไม่ว่าสมุดปากกาบรรทัด หนังสือเรียนต่างๆ ก็รู้สึกว่าจะเงียบเหงานิดนึงนะ เงียบเหงา ในยุคที่ทุกคนท่านทั้งหลายดำรงชีวิตด้วยโทรศัพท์ ด้วยมือถือนะ ด้วยมือถือ ก็ทำให้เนาะ วัสดุอุปกรณ์การศึกษาก็รู้สึกว่าผู้คนจะไม่มาอุดหนุนเท่าไหร่นะ หรือเท่าไหร่นะ ก็ในส่วนนี้ก็รู้สึกว่าจะเงียบเหงานิดหนึ่งนะ ก็อันนี้ก็ตรงในส่วนของสีโปสเตอร์ ไว้ระบายสีนะ หรือยังไม่ถึงช่วงถึงเวลาบอก <laughs> ยังไม่ถึงช่วงถึงเวลา <coughs> วัสดุอุปกรณ์การศึกษา ก็สมุดปากกาดินสอของนักเรียนก็จะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะ ก็ในส่วนนี้นะ ก็อุปกรณ์ด้านการศึกษา ไม่ว่าจะเป็นฟิวเจอร์บอร์ด ไม้เท้าของลูกเสือ ไม้พลองเนาะ ไม่ใช่ ถุงเท้า โอ้ ชุดกีฬา ชุดลูกเสือเนตรนารี หมวก มงกุฎ อะไรต่างๆ เนาะ ก็รู้สึกว่าก็ ช่วงนี้รู้สึกว่าเงียบเหงานิดนึงนะทุกท่าน อันนี้ก็เข้าสู่บรรยากาศเนาะ การทำงาน นั้นก็นักปราชญ์ครูบาอาจารย์ไว้กล่าวว่า หางานทำ ชีวิตจะไม่ได้ว่าง จิตใจจะไม่ได้ว่างนะ เมื่อชีวิตจิตใจอยู่กับการงานนะ ก็ความเครียด ความซึมเศร้าก็จะหมดไปนะ ก็ช่วงนี้ก็ทำงานเนาะ พิมพ์ซองบอกบุญ ก่อเจดีย์ทรายของวัดเสลานาก๊อกในวันที่ 22-23 พฤษภาคมนะตรงกับวันวิสาขบูชา ดังนั้นในส่วนนี้ก็เรียนเชิญเจริญพร ทุกท่านร่วมทำบุญก่อเจดีย์ทราย ด้วยการรับจองเป็นเจ้าภาพกองทรายกองละ 199 บาท แล้วก็ร่วมกันบริจาคเนาะตั้งโรงทานเพื่อบริการอาหารการกินให้กับลูกหลานเยาวชน พ่อแม่พี่น้องมีอาหารรับประทานในวันก่อเจดีย์ทรายและก็ทำบุญ วันมาฆบูชาทำบุญตักบาตรข้าวสารอาหารแห้ง ฟังเทศน์ฟังธรรม สมาทานศีลประพฤติวัดปฏิบัติธรรมและก็เวียนเทียน นะในวันวิสาขบูชาวันที่ 22 พฤษภาคมนี้และก็วันที่ 23 เป็นวันตักบาตรนะทุกท่านทุกคนก็ช่วงนี้ก็ทำงานพิมพ์ซองผ้าป่าบอกบุญให้ญาติโยมได้ร่วมทำบุญ ก่อเจดีย์ทรายเนื่องในวันมาวิสาขบูชานะทุกท่าน